โอ้ยดอกพวงแสดงามขนาดเลย ทองอุไรก็งาม ดูดูดู ดูมันขึ้น สุดยอดเลย พวงแสดเป็นพุ่มเป็นพวง
ไปไหนมาจ๊ะ
ฮะ ว้ายงาม ดอกงามอ่ะ
นี่ไงฉันกำลังจะเอาหิรัญญิกาไปวัด
ถ่ายก่อน
นะ ดอกหิรัญญิกาจะไปมัดใจนั่นไปวัดนี่ มันอยู่สูงเกินไปเนี่ย
นี่ไง ขึ้นเป็นพุ่มเป็นพวงเลยอ่ะ
มันกำลังบานแล้วเว้ย
อืม บ้านเปิ่นสำหาย
วงช้างก็กำลังบาน
เครื่องสายไฟ ห้อยระยงระยางก็สายไฟนี่ โอ้ย ดอกไอ้นี่
อันสายไฟปลอมเนี่ย
กะ
เขาย่างให้มันห้อย
อ๋อ อันนี้พวงคาม พวงคามสวยมาก โอ้ย แมงอย่างเข้าหน้าต้องในคันขนาดเลย มันล้มไหม ปิวมันก็ล้มไหม